ครับผมก็ขอสวัสดีช่วงเที่ยงๆนะวันนี้ก็เป็นเที่ยงของวันที่ 24 เดือน ธันวาคมนะ 2564 ครับผม ก็มีโอกาสได้มาทำการไถนะ ไถกลบตอซังนะของ นาข้าวที่เรา ได้ทำการ เพาะปลูกมาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับผมนะ ก็นี่ก็เป็นการไถนะ ไถกลบตอซังนะ ก็ส่วนใหญ่คนเขาก็ปล่อยทิ้งไว้นะอาจจะ โดยที่ว่า <coughs> เรื่องของ รถ ไถอาจจะมีราคาค่อนข้างที่จะ ใช้จ่ายนะค่อนข้างเยอะนะก็เลย อาจจะปล่อยทิ้งไว้นะเรา ถือว่ามีโอกาสได้มาทำก็เลย ทำการไถนะ ก็มีทั้งหมดประมาณ 14 ไร่ครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 60% แล้วครับผมนะ ก็น่าจะประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็คงจะเสร็จนะ ก็เป็นการ ไถนะเตรียม ในฤดูกาลหน้าครับผม ก็เรื่องของ ข้าวนะปีนี้ก็ได้ไม่เท่าไหร่นะก็ เตรียมไว้นะปีหน้าก็คงจะแก้ตัวใหม่นะ ก็ทำการไถ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จนะ ก็อย่างน้อยหน้าดินของเราก็จะมีพวกอินทรีย์วัตถุนะดีกว่าเราปล่อยทิ้งไว้นะ ค่อนข้างที่จะ กำลังดีเลยนะดินก็ ชุ่มชื้นเปียกเปียกดีนะเดี๋ยวเราจะพาไปดู นะ เป็นดินทรายครับผม ก็ไถอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงจะ สภาพของดินก็คงจะโอเคนะ ก็จะทำการ ไถอย่างนี้เรื่อยๆนะสัก 2-3 รอบก็ เพื่อเป็นการลด การใช้ปุ๋ยนะ ก็จะเป็นการ <coughs> สร้างอินทรีย์วัตถุนะให้กับพื้นดินนะ นี่ก็ประมาณเที่ยงนะเที่ยง ก็คงจะประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็คงจะเสร็จครับผมนะ ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ FC ครับผม FC